สวัสดีค่ะอาจารย์กุสุมานะคะ ก็สวัสดีคนไข้ทุกคนนะคะพอดีวันนี้เนี่ยจะมาให้ความรู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเป็นคนไข้ burn เนาะทีนี้คือปกติอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วแผลไฟไหม้เนี่ยแล้วมันมีกี่ประเภทบ้างแล้วมีความลึกยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไข้ burn ก็จริงเราก็ควรจะรู้โรคของตัวเองแต่จริงๆแล้วเราอาจจะต้องเอาความรู้แบบเนี้ยไปให้กับคนข้างๆตัวเราถ้ามันมีเกิดเหตุบาดเจ็บได้เหมือนกันค่ะก็จริงๆแผลไฟไหม้เนี่ยคือมันเหมือนกับการเกิดบาดแผลทั่วไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าบาดแผลไฟไหม้เนี่ยจะรวมบาดแผลเกือบจะทุกประเภทเลยอยู่ในแผลไฟไหม้เพราะว่าความลึกมันมีต่างกันนะคะ จริงๆเวลาเราแบ่งแผลไฟไหม้เนี่ยค่ะก็แบ่งจากสาเหตุการเกิดก่อนค่ะว่าส่วนใหญ่ที่เกิดบ่อยๆเนี่ยก็เกิดจากไฟลวกก็คือไฟไหม้นี่แหละสองอาจจะเกิดจากของร้อนเหลวลวกไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนแกงร้อนๆหรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบโลหะร้อนๆก็ได้นะคะ ด้านที่3เนี่ยก็เป็นพวกกลุ่มไฟฟ้าช็อต ทุกคนก็จะงงว่าจริงๆไฟฟ้าช็อตทำไมเป็นแผลได้นะคะเพราะว่าปกติเวลาไฟฟ้าผ่านเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดความร้อนพอก่อให้เกิดความร้อนเนี่ยบริเวณที่เราสัมผัสไฟฟ้าโดยตรงเนี่ยจะเกิดความร้อนเยอะมากค่ะแล้วก็บริเวณผิวหนังตรงนั้นจะไหม้ค่อนข้างลึก แต่บริเวณที่ไฟฟ้าผ่านไม่ใช่ว่าไม่เกิดแผลนะคะแต่เป็นแผลที่ภายในที่เรามองไม่เห็นจากภายนอกซึ่งทำให้ปกติคนไข้ที่มีไฟฟ้าช็อตเนี่ยทำให้สุดท้ายเนี่ยถ้ามาตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ดีทั้งที่บางทีไม่ได้มีแผลเยอะเลยคนไข้ก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมยังต้องนอนโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันเป็นแผลภายในเนาะเราไม่เห็นจากข้างนอกค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยแผล burn เนี่ยก็คือแผลไฟไหม้เนี่ยมันต่างจากแผลอื่นๆนะคะเพราะว่าปกติที่เราเป็นแผลกันเนี่ยเราจะชอบบอกว่าเอ๊ะขนาดเท่าไหร่กี่ตารางเซนติเมตรถูกไหมคะกี่เซนติเมตรหรือว่าเวลาเราวัดขนาดสิ่งของเราจะวัดเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร แต่ทำไมแบบในคนไข้แผลไหม้เนี่ยเราไม่พูดว่าเป็นเซนติเมตรเพราะอะไร เพราะบางทีปกติเนี่ยแผลไหม้เนี่ยเวลาถ้าจะต้องรักษาจริงๆเนี่ย มันใหญ่มากแผลมันจะค่อนข้างใหญ่ทั้งตัวเลยผมคนไข้ที่เป็นบาดเจ็บเยอะถูกไหมคะ แล้วเวลาเรามาวัดขนาดเนี่ยคิดภาพถ้าเราบาดเจ็บครึ่งตัวเนี่ยเรามาวัดเป็นตารางเซนติเมตรเนี่ยเราคงจะวัดกันไม่ไหว ทำให้ปกติเนี่ยถ้าเป็นขนาดจากแผลไหม้เนี่ยเราบอกขนาดแผลไหม้โดยการเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ผิวของทั้งตัวค่ะว่าจริงสมมุติว่าร่างกายเรานะผิวที่เราเห็นจากข้างนอกเนี่ย 100% ถูกไหมคะ แผลเนี่ย คิดเป็น ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่เรามีทั้งหมดเพราะว่าตัวเลขตรงนี้สำคัญทำไมเราถึงไม่ใช้เซนติเมตรเพราะว่าตัวเลขตัวนี้สำคัญในการเอาไปคำนวณต่อว่าสมมติว่าถ้าบาดแผลบาดเจ็บเยอะมากเนี่ย พลังงานที่คนไข้ต้องใช้เนี่ย ที่เพิ่มขึ้นจากการบาดเจ็บเนี่ยเราก็ใช้ตัวเลขตัวนี้ไปคำนวณนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องไปคำนวณอีกว่าสารน้ำที่เราต้องให้คุณเนี่ยช่วงแรกในการรักษาเนี่ยถ้าเกิดบาดเจ็บเยอะเนี่ยแบบรุนแรงเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวเลขตัวนี้คำนวณเหมือนกันและนอกจากนั้นเนี่ยจะไปคำนวณอีกว่าความสูญเสียความร้อนเท่าไหร่ ควรจะต้องอยู่ในภูมิประมาณเท่าไหนอย่างเงี้ยนะคะสูญเสียน้ำวันนึงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเอาใช้ตัวเลขตัวนี้หมดเลยทำให้ทุกวันนี้ เราเลยไม่ค่อยใช้ขนาด เป็นเซนติเมตรในการบอกขนาดของแผลไหม้ ในกลุ่มคนไข้ที่บาดเจ็บรุนแรง แต่ถ้ากลุ่มคนไข้ที่บาดเจ็บไม่ได้รุนแรงมากเนี่ย ถ้าจะเรียกเซนติเมตรเนี่ยได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียกแบบในกลุ่มคนไข้ที่รุนแรงน้อยมากจริงคือแผลต่ำกว่า1ฝ่ามือเนี่ย เราจะวัดเป็นเซนติเมตร แต่ส่วนใหญ่ถ้าใหญ่กว่า1ฝ่ามือเนี่ยเราจะเทียบแล้วว่ามันสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ผิว ซึ่งจริงง่ายๆเลยนะคะ ตัวเลขคนเราเนี่ย คนเรามีสัดส่วนมหัศจรรย์อยู่ ก็คือประมาณ1ฝ่ามือของคนไข้เนี่ยแต่ละคนเนี่ย เอานิ้วชิดกันแบบนี้นะ ติดกันหมดเลย จนถึงข้อมือเส้นข้อมือแรกเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเหมือนที่เราไปวัดกางเกงเนาะ สมมติว่าถ้าเอวเราจะรู้ว่ามันเหมาะไหม แล้วก็เอามาเทียบกับคอถูกไหม มาพันกับคอ แต่อันนี้ก็เหมือนกัน 1ฝ่ามือพื้นที่นี้นะคะ ประมาณ 9.8% พูดผิดค่ะ 0.98% คือประมาณ 1% นะคะ ซึ่งถ้าเทียบไปอย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าเราประเมินเปอร์เซ็นต์คร่าวๆก็คือดูซิว่าเทียบกับฝ่ามือเราเนี่ย แผลเราเนี่ยประมาณกี่ฝ่ามือก็นับไปเลยค่ะ ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการบอกขนาด นอกจากนั้นเนี่ย แผลไฟไหม้ยังต่างแผลอื่นก็คือว่าเราแบ่งด้วยความลึกอีกว่ามันมีกี่ชนิด เพราะว่า แต่ละชนิดเนี่ยเราก็รักษาแตกต่างกันนะคะ ทุกวันนี้ที่เราคุยกันเยอะๆเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยเราจะบอกว่าแบ่งง่ายๆค่ะ ไม่ต้องมานั่งรู้ว่าถ้าทางการแพทย์เราจะแบ่งทั้งหมด3ความลึก แต่ ประเภทเนี่ยจะแบ่งเป็น4ประเภท แต่ทีเนี้ยอย่างเงี้ยมันจำยาก เลยแนะนำว่าปกติที่เราคุยกับคนไข้คุยกับคนอื่นทั่วๆไปเนี่ยคุยแค่บอกว่าตื้นกับลึกเลย เพราะว่าตื้นเนี่ย หลักการรักษาตื้นคือ ทำแผลอย่างเดียวค่อนข้างอยู่ ไม่ต้องมานั่งผ่าตัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ลึกนะ ต้องมาหาหมอนะ มาหาหมอนอกจากทำแผลนะ ก็คืออาจจะต้องแบบไปขูดหนังนะคะ แล้วก็ทำหัตถการบางอย่าง ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าแผลไหม้แต่ละชนิด ของความลึกเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าแผลไหม้จริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ย มี3ความลึกแต่4ประเภท ความลึกแรกเนี่ยค่ะที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะแล้วเราไม่เคยคิดว่าก่อนบางทีอาจจะคนก็จะไม่เคยรู้มาก่อนว่าอันเนี้ยเรียกว่าแผลด้วยเรียกว่าแผลไหม้ด้วย คือเวลาเราออกแดดไปเยอะเนี่ยบางทีจะเห็นว่ากลับมาตัวเราจะแดงๆถูกไหมคะแล้วเราก็จะแสบๆหรือบางทีเราไปไถเนี่ยไถกับโต๊ะเนี่ย ถูแรงๆร้อนๆเนี่ยผิวเราหลุดเนี่ย เราหลุดแค่ชั้นที่เราแบบ เวลาเราขัดขี้ไคลแล้วตัวแดงๆแบบนั้นนะคือมันหลุดแค่ชั้น หนังกำพร้าค่ะก็คือตัวชั้นขี้ไคลเนี่ย หลุดแค่เนี้ยทำให้บางทีเนี่ยเราแค่อาการคือแสบๆแดงๆซึ่งอาการแบบเนี้ย เป็นแผลไหม้เหมือนกันนะคะเป็นแผลไหม้แต่เป็นแผลไหม้ชนิดที่1แล้วก็ตื้นมาก ซึ่งทุกวันเนี้ย เวลาเราเกิดเหตุแบบเนี้ย จริงๆส่วนตัวเองอ่ะคิดว่าไม่เรียกว่าแผลเพราะว่าเราไม่ต้องการทำแผลไงไม่ต้องการเราต้องมานั่งทำแผลแล้วก็อาบน้ำปกติไม่ต้องทายาอะไร บางทีจะทาก็จะเป็นทาพวกแบบ มอยเจอไรเซอร์โลชั่นเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ตรงนี้มันหายแสบเนาะแล้วส่วนใหญ่ก็กินยาแก้ปวดเอาอะค่ะ พอทีนี้ถ้าบาดเจ็บลึกลงไปเพิ่มกว่านี้ค่ะ ที่เราชอบเห็นกันทุกวันนี้ที่เราชอบคิดว่าเออเนี่ยเริ่มเป็นแผลไหม้โดยแท้จริงเหมือนแผลน้ำร้อนลวกเนี่ยคือตุ่มน้ำจะเห็นว่าบางทีเราแบบโดนพวกของเหลวแล้วร้อนกระเด็นใส่มือนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือเป็นธูปก็ตาม หรือมาม่าคัพเนี่ยจะชอบขึ้นเป็นตุ่มน้ำเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเคยเป็นแหละหมอว่ามันเป็นอะไรที่ common มาก ทีนี้ตุ่มน้ำเนี่ย พอมันแตกนะคะจะเห็นว่าจะแสบเยอะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะเป็นชื้นชื้นชมพูชมพู ซึ่งอันเนี้ยแยกได้ชัดนะคะ ก็คือว่าเนี้ยเริ่มบาดเจ็บลึกลงไปแล้วกว่าชั้นที่เป็นขี้ไคล ทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าตื้นนะคะ แผลตื้นของหมอเนี่ยที่เรียกว่าอะไรก็คือแผลตื้นอันเนี้ยแผลตื้น การรักษาคือจริงๆทำแผลอย่างเดียวเนี่ยหายค่ะ ไม่ต้องมานั่งทำอย่างอื่น แต่ต้องไม่เกิดการติดเชื้อนะคะ เมื่อไหร่ที่มีการติดเชื้อเนี่ยแผลชนิดนี้อาจจะลึกลงไปได้และทำให้แผลกลายเป็นว่าแผลมันแย่ลงลึกขึ้นได้นะคะ จากตื้นกลายเป็นแผลลึกได้ มันเป็น monster แปลงร่างได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ถัดไปค่ะ พอลึกขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่สองชั้นแบบชนิดที่สองชั้นลึก หรือเริ่มต้นแผลลึกเริ่มซีรีส์แผลลึกละซีรีส์แผลลึกเนี่ยจะเห็นว่าบางทีเป็นตุ่มน้ำได้นะคะ แต่ตุ่มน้ำเนี่ยพอแตกปุ๊บจะไม่แสบไม่ปวดไม่แสบไม่เจ็บละเพราะว่ามัน บาดเจ็บจนถึงชั้นหนังหนังแท้ไปหมดแล้วอะ ทำให้เหมือนพื้นมันจะขาวค่ะ ไม่ชมพูแล้วจริงๆมันมาด้วยตุ่มน้ำได้แต่พื้นมันจะขาวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแห้งกว่าตุ่มน้ำอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นซีรีส์ชั้นลึกใช่ไหมอย่างที่บอกก็คือว่าการรักษาเนี่ยคือไม่ได้ทำแผลเดียวไม่ work แล้วต้องมาหาหมอนะคะ มาขูดเนื้อตรงที่มันเป็นแบบขาวๆเนี่ย ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเนื้อตายเนี่ยค่ะออกเพราะว่าถ้าไม่ขูดออกเนี่ย ทำแผลเดียวโอกาสหายน้อยมากค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยทำแผลไปเรื่อยเนี่ยเนื้อตายเนี่ยร่างกายกำจัดไม่หมดเนี่ยเป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียนะ ก็จะทำให้เกิดแผลติดเชื้อได้ แล้วสุดท้ายก็มาด้วยเรื่องติดเชื้อในกระแสเลือดมีปัญหาได้นะคะจนถึงบางทีถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ทีนี้ลึกจนสุดใจเนี่ยคือลึกซีรีส์ลึกของลึกสุดเนี่ยก็คือบาดเจ็บลงไปถึงชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันข้างใต้เลย อันเนี้ยตัวอย่างที่เห็นกันได้ชัดๆจะๆก็แบบทุกคนเห็นชัดเลยคือเหมือนกับเป็นไฟฟ้าช็อต จะเห็นว่าบางทีเคยเห็นไหมคะ มือที่เคยโดนสายไฟบางที หรือตำแหน่งที่ไปโดนสายไฟโดยตรงเนี่ยดำเหมือนแบบเนื้อที่มันไหม้เกรียมจนแบบเรากินไม่ได้แบบนั้นอะอย่างนั้นนะก็คือเป็นแบบที่ลึกสุดๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่แผลลึกพวกเนี้ย ทุกคนน่าจะคิดตรงกันอยู่แล้วว่าหายเองไม่ได้หรอกก็ต้องมาผ่าตัดเอาเนื้อที่มันดำๆออกเนี่ยนะคะ ก็ต้องมารักษา ก็การรักษาผ่าตัดของแผลไหม้นะคะ ในซีรีส์แผลลึกเนี่ยค่ะ ก็มีการผ่าตัดก็คือส่วนใหญ่เนี่ยที่เราทำนะคะ ก็คือว่า เราทำแผลแหละทุกวันตอนที่เรายังไม่ได้ไปผ่าตัดเนาะทำแผลเพื่อให้ รอว่าแผลมันนิ่มลง หรือว่าบางทีเคลียร์บางอย่างให้มันคนไข้พร้อมก่อนที่จะไปผ่าตัดนะคะ ซึ่งหลักการทำแผลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผลตื้นหรือแผลลึกของในแผลไหม้เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือว่าทำไงก็ได้ให้ แผลเนี่ยเนื่องจากแผลกลุ่มนี้จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะทำไงก็ได้ให้มันมียาฆ่าเชื้อใน ยาที่เราจะไปทาแผลนะสองคือช่วงแรกๆเนี่ยในสัปดาห์แรกๆของการเกิดการบาดเจ็บเนี่ย น้ำแผลมันเยอะมากค่ะทำไงก็ได้ให้ระบายน้ำให้ได้นะคะ แล้วก็สามคือทำยังไงก็ได้ให้ติดน้อยทำด้วยเทคนิคนุ่มนวลอะไรก็ได้หรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่มันติดน้อยค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบก่อให้เกิดความเจ็บปวดน้อยลง ทีนี้คืออย่างที่บอกคือว่าต้องระบายน้ำให้ได้ฆ่าเชื้อโรคให้ได้ไม่เจ็บเลยเนาะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยอีกปัจจัยนึงที่ต้องคำนึงคือเรื่องราคาค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับค่ะว่าส่วนใหญ่คือแผลไฟไหม้เนี่ยมักจะเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือว่าเราต้องทำแผลถี่กว่าจะอย่างต่ำๆอะค่ะก็คือแผลตื้นที่หมอเรียกกันว่าแผลตื้นแผลตุ่มน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็2อาทิตย์นะคะก็จะหาย ถ้าแผลลึกเนี่ยส่วนใหญ่ปาเข้าไปเลยบางทีแบบ2-3เดือนนะคะ ซึ่งทีนี้คิดภาพเราต้องทำแผลเป็นเวลา 2-3 เดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายกับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็น่าจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกปัจจัยที่ต้องคำนึงเนี่ยก็คือราคาด้วย ไม่ใช่ว่าคุณภาพดีอย่างเดียวแต่จ่ายไม่ไหวก็ไม่รู้จะใช้ยังไงอันนี้นะคะถูกไหมคะ ส่วนประเภทการผ่าตัดนะคะทุกคนจะชอบถามมันมาเข้ามาเยอะว่าจริงๆเนี่ย ไปขูดแผลขูดยังไงอะอาจารย์ตัดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนจะเห็นว่าบางทีแบบ ธรรมชาติของแผลไหม้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้หมายความว่าทั้งแผลเนี่ยสมมติว่าเป็นแผลก้อนหนึ่งก้อนเนี่ยนะทั้งแผลเนี่ยมันจะลึกเท่ากันหมด มันจะมีทั้งลึกมากลึกน้อยลึกปานกลางอย่างเงี้ยค่ะสม่ำไม่สม่ำเสมอค่ะ อันนี้เป็นธรรมชาติของธรรมชาติเนาะของการบาดเจ็บเลย ทำให้เราจะฝานทั้งแผ่นขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ไหม้เหมือนหมูปิ้งไหม้เนี่ยในแผลที่มันลึกมากๆอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ และทำแล้วเนี่ยถ้าจะฝานจริงทำได้ไหมทำได้แต่เสียเนื้อที่ดีเยอะ ทีนี้คนไข้ก็จะหายด้วยแผลเป็นค่ะถ้าเสียเนื้อที่ดีเยอะ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราค่อยฝานผิวค่ะ จนแบบ คิดว่า เหลือเนื้อตายน้อยที่สุด โดยอาจจะใช้ทั้งมีด หรืออุปกรณ์บางอย่างที่เป็นแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็คือการใช้แรงดันน้ำค่ะ เป็นมีดที่มันเกิดจากแรงดันน้ำที่เราอัดเร็วๆเนี่ยทำให้เหมือน แรงที่จะไปค่อยตัดเนื้อเนี่ยมันจะละเอียดกว่ากันมากเนาะเหมือนเวลาเราใช้แบบ ปากกาหัวหมึกแบบ 1.0 เมื่อก่อนเราเคยใช้ปากกาลูกลื่นใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าหัวมันใหญ่มากเลยทุกวันนี้มันมีเล็กถึงขนาด 0.3 ไอ้มีดที่เป็นเกิดจากแรงดันน้ำก็จะคล้ายๆปากกาหัวหมึกเจลที่เป็น 0.3 เนี่ยค่ะมันก็จะเล็กไฟลงไปอีกละเอียดลงไปอีกเนาะทำให้งานเนี่ยยิ่งละเอียดเข้าไปอีก ทำให้เราเก็บเนื้อดีได้มากขึ้นนะคะซึ่ง อุปกรณ์ตัวเนี้ยดีมากนะคะต้องบอกเลยว่า สำหรับคนไข้ที่ยิ่งแผลเยอะๆเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเราไม่อยากจะเอาไปผ่าตัดปะหนังสักทีเดียว ทั้งหมดเพราะว่าบางทีมันไม่เหลือเนื้อที่จะเอามาปะได้อะต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็พยายามจะให้เขาหายเองเพราะอย่างเงี้ยการหายเองก็คือต้องเหลือเนื้อที่ดีทิ้งไว้ที่แผลให้มันงอกไงเหมือนเวลาเราปลูกข้าวอะหรือไปตัดอะไรก็ตามถ้าตัดจนรากมันตายมันก็จะไม่งอกใช่ไหมนี่เหมือนกันเลยค่ะเราตัดต้องให้เหลือเนื้อที่มันจะเป็นเชื้อขึ้นมางอกได้เหมือนกัน อย่างนี้ที่บอกแต่ข้อจำกัดของการใช้อุปกรณ์แบบนี้ คือมันมีส่วนเกินค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามจะอธิบายว่าทำไมเนี่ยการผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยมันบางทีมันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่แบบต้องจ่ายเพิ่มเพราะว่าอุปกรณ์ตรงเนี้ย มันคุ้มค่าจริงแล้วมันควรจะใช้คนไข้แต่ว่าบางทีต้องยอมรับว่าทุกอย่างทุกสิ่งการรักษาบางทีมันไม่ได้ครอบคลุมหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องคุยกันนิดนึง แต่ว่าถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เราพิจารณาแล้วว่าแบบอุปกรณ์ตัวนี้มีประโยชน์คนไข้เนี่ยเราจะเอามันมาใช้ แล้วก็บางทีอาจจะต้องแบบ เข้าใจทั้งหมอก็เข้าใจคนไข้แหละหมอเข้าใจญาติแหละแต่ว่าบางทีเราก็ต้องคำนึงถึงคนไข้เป็นหลักอะว่าอันเนี้ยควรใช้ไหมบางทีเรื่องเงินเนี่ยมันก็มาคุยกันเป็นปัจจัยรองหมอมองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าบางทีหายไม่เสียชีวิตอันเนี้ยเป็นจุดมุ่งหมายหลักของเรามากกว่า ส่วนการตัดเนื้อตายนะคะนอกจากเนี้ยก็นอกจากใช้ทั้งมีดและทั้ง แรงดันน้ำใช่ไหมคะบางทีเราแบบ ปัจจัยที่เราจะเจอปัญหาที่เราเจอระหว่างผ่าตัดอีกก็คือเรื่องการเสียเลือดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องให้เลือดคนไข้เหมือนกันหลังผ่าตัดหรือว่าระหว่างผ่าตัดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย คืออย่างที่บอกคนไข้แผลไหม้คนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะแบบถ้าบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านมันมีใช้เลือดไปเป็น10 ถึง 20 ถุงนะคะตลอดการนอนโรงพยาบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบคุยกับคนไข้กับญาติว่าเอ้ยถ้ามีญาติเนาะ เพราะทุกวันนี้โลหิตของสภากาชาดเนี่ยเราให้แบบไม่ได้คิดตังค์คนไข้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะอยากแบบเราก็จะคุยกับคนไข้ตลอดว่าพอมีญาติมีใครบ้างไหมที่แบบ แข็งแรงดีพอจะมาบริจาคให้คนไข้ได้บ้างเนาะเพราะอย่างที่บอกเราใช้เราไม่มัวแต่ใช้อย่างเดียวเราต้องให้คนอื่นด้วยเนาะหลักการของการแบบมีชีวิตอยู่ที่ดีอย่างเงี้ยนะนอกจากนั้นเราก็ทำบุญด้วย ส่วนแบบถ้าบาดเจ็บมันรุนแรงมากๆเมื่อกี้ที่คุยให้ฟังค่ะว่าบางทีแบบมันลึกไปหมดแผลมันลึกไปหมดถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็โหว่ คนไข้ก็ชอบถามญาติก็ชอบถามเข้ามามากค่ะแล้วโหว่แล้วอาจารย์จะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะแผลมันจะหายหรือเปล่า คือส่วนหนึ่งค่ะต้องยอมรับว่าคนทุกวันนี้ร่างกายเรามหัศจรรย์นะคะ ก็สามารถงอกได้บ้างแต่ถ้ามันกว้างมากมันก็คงงอกไม่ไหวส่วนใหญ่ที่เราทำคือตัดค่ะตัดแล้วเรารอมาสักพักนึงว่ามันงอกได้แค่ไหนแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ไปปะไปซ่อมเพิ่ม การไปปะไปซ่อมเพิ่มเราก็คือว่าเราก็ไป เหมือน เก็บถากใช้คำว่าถากเลยว่ะเหมือนเวลาเราไถเอาบางๆอ่ะผิวปกติของเราเนี่ยไถเฉพาะส่วนบนนะคะเหมือนเวลาเราเกิดแผลถลอกเนี่ย เห็นว่าแผลถลอกเราก็หายได้ถูกไหมแล้วก็เอาอีหนังเนื้อดีของการที่ไถจนเป็นแผลถลอกเนี่ยมาปะขยาย ปิดส่วนที่เรามันโหว่ใช้คำนี้นะ ซึ่งเทคนิคของการปิดส่วนที่โหว่เนี่ย คือก็มีหลายเทคนิคว่าเราจะขยายหนังแบบไหน เพราะบางทีเนี่ย อย่างเช่นบาดเจ็บทั้งหมดทั้งตัวสมมติว่าทั้งตัว 100% เนี่ยบาดเจ็บไป 60 คิดภาพ เหลือหนังที่ดีจริงๆอ่ะ 40 แต่จริงๆชีวิตจริงอ่ะหนังที่ใช้ได้ 40 ไม่ถึง 40 นะคะส่วนใหญ่ใช้ได้แค่ 20 หรือ 15 เพราะฉะนั้นคิดภาพ 60 สมมติถ้าหายเองสัก 20 ต้องปิดอีก 40 แล้วจะทำยังไงอ่ะ หนังไม่พอปิดแน่นอนถ้าไม่ขยายอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์บางอย่างมาขยายหนังเพื่อไปปิดอีก area 40 ที่โหว่อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีหมอก็จะต้องคุยว่าเอ๊ะเนี่ยเราจะปลูกหนังนะ แล้วเราจะถ่ายถากจากตรงไหนมาปะ แล้ว จะต้องใช้เครื่องมืออะไรพิเศษหรือเปล่า เพราะบางทีอ่ะถ้าไม่ขยายจริงปิดไม่ได้จริงนะคะ ต้องบอกเลย แล้วการเป็นแผลโหว่นานๆอ่ะ เหมือนเรามีประตูที่มันรั่ว หรือบ้านที่มันรั่วน้ำมันเข้าใช่ไหมน้ำมันท่วมบ้าน น้ำมันท่วมบ้านของเราคืออะไร ของคนไข้คือ burn คือติดเชื้อค่ะ ติดเชื้อแล้วของเราบ้านเนี่ยแค่เสียหายไปนะคะ แต่ของคนไข้ไฟไหม้คือเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือเราคงไม่อยากให้แผลมันเปิดอยู่นานนะคะ ถ้าไม่เสียชีวิตจากติดเชื้อเนี่ย ก็ปัญหาที่ตามมาคือเป็นแผลเป็นค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ต้องมารักษาทีหลัง ซึ่งแบบไม่ค่อยสนุก แล้วก็เสียคุณภาพชีวิตค่อนข้างเยอะค่ะ บอกเลย